สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกมโถชักโครก <laughs> เกมอะไรไม่รู้หลานไปแนะนำให้เล่นน่ะมันบอกว่าคลายเครียดดี <laughs> ไอ้หลานไม่รู้หลานมันติดใจเกมอะไรบ้าเนี่ยมันเล่นไปยัน5เวล50อ่ะ เป็นเกมแนวโถชักโครกที่มันเคยดังมั้งดังปะวะ ใน TikTok หรือ YouTube สักอย่างเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูมันเป็นยังไง เนี่ยมันเป็นไอ้โถชักโครกเนี่ยมันเป็นแนวยิงๆอย่างเงี้ยหลานมันบอกว่ามันสนุก แล้วคลายเครียดดี ก็เลยแนะนำมา <laughs> แต่ขอดูหน่อยดิมันคลายเครียดจริงวะ ไอ้เกมว่าคลายเครียดเนี่ยทุกครั้งกูก็เครียดทุกทีอ่ะ อ๋อแนวยิงยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดคืนใช่ไหม ไม่ได้วะ ก็แค่โถชักโครกโง่ๆแล้วมีอะไร ตั้งหนาววะ เดฟเดฟ เอาเดฟเดฟ ไปเดี๋ยวไป กี่เพลงบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยที่หลานมันร้องนักหนาก็เพลงมาจากไอ้เกมเฮี้ยที่เหรอเนี่ย ร้องจังเลยตอนแดกข้าวก็ร้องอยู่นั่นแหละเพลงไอ้เดิบเดิบเดิบอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เฮียโถชักโครกไม่เฮียชักโครกมีขา จะเลยไรเฮียคนขี้ลำบากอะ คืนที่8แล้วมันจบกี่คืนมาเนี่ย อะไร เป็นตัวอะไรวะเนี่ย แป๊บนึงที่เป็นตัวอะไรเนี่ย อ๋อกูเป็นกล้องอ๋อ ที่มันต่อสู้กับไอ้ชักโครกนี่มันต่อสู้กับขี้ ต่อสู้กับกล้องใช่ไหม อะไรวะเนี่ยกระเป๋าผู้เฮียมีตัวอะไรวะเนี่ย ความสำเร็จ ตัวไรนี่ โอ้ยเฮียพ่นแก๊สพ่นแก๊ส ว้า คนเป็ดโบยเฮีย ว้า ไอ้เหี้ยที่พ่นน้ำ มาดิวะกูพ่นเป็ดโป เฮ้ย กลับมาต้องมีเคลียร์กันแล้วล่ะ มาแนะนำเกมบ้าอะไรให้เล่นเนี่ย มันก็คลายเครียดดีนะ แต่จะเป็นบ้าแทนอ่ะโอ้โหเหี้ยโถชักโครกยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเหี้ยมีเคียวด้วย นั่งไปโดนเกียวตูดแน่นอน มาดิวะ มาดิวะ เอาไปโปไปแดก เอา โอ้ยเฮียมีมือด้วยไอ้เฮียชักโครกมีมือมีตีน ไอ้เฮียคนขี้นี่ลำบากตูดเลย มันจบกี่คืนวะ โอ้ยเฮียชักโครกมีคือ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยโอ้ชักโครกบินได้ แหมน่าจะขี้เลยท่ายากน่าดู เอาไปแดก เอาไปแดกเอาไปโปไปแดก บอสเหรอเนี่ย อ๋อเฮียบอส โอ้ยแต่ยากแต่เย็นจังเลยนะ เลือดเนี่ยมึงมีเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยพ่อโขยเมื่อไหร่จะตายเนี่ยเฮ้ย โอ้เลือด อย่าไกลแล้วไกลแล้วอย่าใกล้จะตายแล้ว กูเนี่ยใกล้จะตายแล้ว โอ้ยโอเคเฮียตายสักที อ๋อ วะ อย่าดักจุดเกิดเลยเฮียมีจุดเกิดอยู่ตรงนี้แม่งก็ดักดิ <laughs> ไอ้เฮียเด็กมาเล่นแล้วกูดูจากท่าทางแล้ว เด็กต้องกลัวชักโครกไปสักพักแน่นอน ไอ้เฮียดูหน้าแต่ละตัวระแวงตูดว่ามีไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแน่นอนไอ้เฮียเด็ก มันสร้างมาให้เด็กหรือให้ผู้ใหญ่เล่นวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ อ้าว อ๋อเฮียเปลี่ยนตัว เฮียมีงี้ด้วย เฮียทิ้งขีปนาวุธให้หมด อะดำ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 วิเศษเศษ แต่ชักโครกระเบิด ระเบิดที่ ตายหายหมด ขึ้นมาทำไมเนี่ยมึงขึ้นมาทำไม อะไรวะ เออ อะดำดำดำวิเศษเชดเชดอะไรสักอย่าง เล่นไปเล่นมามันก็คลายเครียดนะแต่จะเป็นบ้าแทน แล้วตอนนี้เริ่มเครียดแล้วว่ามันจะจบเมื่อไหร่เนี่ย เล่นไปเล่นมากูเริ่มชักจะปวดขาแล้วเนี่ย ประเด็นคือมันจบตอนไหนเนี่ยเว็บที่20หรืออะไร เล่นไปเล่นมาแล้วเบื่อว่ะ เบื่อเพลงอะอะไรดึมดึมดึมเฮียอะไรทั้งขนาดเนี่ยไม่มีปุ่มปิดเพลงด้วย โอ้โห วีเชดเชด หลานบ้ามันติดเพลงมาจากไอ้โถชักโครกนี่เอง เฮ้ย โอ้ยเฮียชักโครกมีปีกด้วยเฮียชักโครกมีขีปนาวุธโอ้โห เฮีย ชักโครกเก้าหน้า เลย ฆ่าไม่หมด โอ้ เดี๋ยวจะไม่ตามใจหลานสักวันหนึ่งเอา โทษฐานมันแนะนำเกมบ้าอะไรให้เล่นก็ไม่รู้เนี่ย จะไม่ตามใจเลยร้องจะไม่ง้อให้ด้วยเดี๋ยว จะเล่นค่ะบอกว่าคลายเครียดมันคลายเครียดก็จริงแต่แม่งเบื่อจนเครียดเลยเนี่ย จบเถอะนะขอจบเถอะนะเว็บเนี้ยขอจบเถอะ จบเถอะ โอ้โหมันยังมีเว็บต่อ โอ้ท่านผู้ชม ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเฮ้ย มันกลายเป็นเบื่อแล้วเนี่ย ไอ้ต้องมีเคลียร์กันบ้างแล้ววะ เอ้ยแนะนำเกมบ้าอะไรให้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมบาย